สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลใน TNews ออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังอย่างแม่น้ำหนึ่งออกมาประกาศข่าวให้บรรดาคอหวยรับทราบกันสักนิดหนึ่งประกาศเตรียมหย่ากับอดีตสามีครับในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนี่ยครับโอ้โหรักสลายวันวาเลนไทน์นะครับต่างคนต่างมีแฟนใหม่ครับและจบกันด้วยดีพร้อมจะมีการแบ่งทรัพย์สินสินสมรสให้กับอดีตสามีในบางส่วนด้วยเนี่ยนะครับ แม่น้ำหนึ่งมีการไลฟ์สดเปิดใจเรื่องเลิกกับอดีตสามีครับโดยเธอตั้งชื่อคลิปไลฟ์สดเนี่ยว่าจบลงด้วยดีระหว่างเธอกับฉันเล่านะครับเธอเล่าว่าวันนี้เนี่ยเธอได้ไปขึ้นศาลเรื่องการหย่านะครับเธอร้องไห้ในศาลด้วยครับเธอบอกและ ถือว่าเป็นวันที่ยกภูเขาออกจากอกเลยครับมีการตกลงกันว่าจะจดทะเบียนหย่ากันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 วันวาเลนไทน์โอ้โหเลือกวันเลิกวันดีซะด้วยนะครับวันแห่งความรักโดยจะมีการแบ่งสินสมรสให้กับอดีตสามีในบางส่วนครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยกให้กับลูกซึ่งตนเนี่ยจะได้อำนาจในการปกครองบุตรทั้ง3คนอายุ3ขวบ2ขวบและ1ขวบแต่เพียงผู้เดียวแต่จะไม่กีดกันลูกกับพ่อครับพร้อมกับยืนยันว่าเธอและอดีตสามีเนี่ยจบกันด้วยดีต่างคนต่างมีคนใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ นี่ครับแฟนของหวยก็ติดตามเธอกัน ขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำกันได้แม่น้ำหนึ่งเนี่ยนะครับเคยตกเป็นข่าวฉาวว่าไปแย่งสามีชาวบ้านซึ่งเป็นลูกน้องเป็นคนขับรถหลังจากประกาศเลิกกับสามีไปไม่นานครับจนเจ้าตัวก็ต้องออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวนะครับยืนยันว่าเธอเนี่ยสนิทกับลูกน้องและพนักงานทุกคนซึ่งที่บริษัทเนี่ยก็มีลูกน้องประมาณ80คนเธอกับผู้ชายที่เป็นประเด็นเนี่ยก็ไม่เคยมีความสัมพันธ์เกินเลยกับเจ้านายลูกน้อง ซึ่งเธอเนี่ยก็เคยไปทักไปหาฝ่ายหญิงซึ่งเป็นภรรยาของเขาแล้วเพราะว่าลูกน้องเนี่ยให้ทักไปง้อจนตอนนี้เนี่ยทั้งสองก็เลิกลากันไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้แม่น้ำหนึ่งก็ประกาศนะครับประกาศผ่านไลฟ์สดเลยนะครับบอกว่า 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี้จะจดทะเบียนหย่ากับอดีตสามีและแบ่งสินสมรส เรียบร้อยนะครับนี่ครับ เธอก็เคยมีข่าวว่าไปแย่งสามีคนอื่นมา เอาลูกน้องตัวเองมาทำผัวบ้างนะครับซึ่งเธอก็ออกมาชี้แจงประเด็นนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนและข่าวมันก็เงียบไปวันนี้ก็มีข่าวขึ้นมาอีกเตรียมหย่ากับอดีตสามีนะครับในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ซะด้วยนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังอย่างแม่น้ำหนึ่งนะครับนี่ครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ